วันนี้นะคะนิปปอนนะคะจะมาสอนวิธีการประกอบเครื่องพ่นยาแบต สิบหก ลิตร น้องตัวจี๊ดจิ๋วของเรานะคะ น้องนะคะให้อุปกรณ์อะไรกันมาบ้าง นี่นะคะอย่างแรกนะคะก็จะเป็นตัวก้านนะคะ ก้านอย่างดีหนากว่าเดิมแน่นอนจ้ะ แล้วก็จะเป็นมือบีบนะคะแล้วก็จะเป็นหัว หัวเราแถมกันไปให้ไปให้ถึงห้าหัวกันเลยนะจ๊ะ แล้วก็จะเป็นสายสะพายค่ะ วิธีการประกอบนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะใส่ตัวมือบีบนะจ๊ะ นี่ค่ะสายน้อง เดี๋ยวเราจะใส่ประกอบกันแบบนี้เลยนะคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันช้าๆนะคะ วันนี้
ประมาณ
เราก็จะมีนะคะนี่นะคะ ตัวก้าน อันนี้เครื่องที่แอดมินใช้งานเองเลยนะคะ ไปอาบน้ำน้องเชอรี่มาอาจจะมีความเปื้อนนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เราก็มาเลือกหัว
เราจะนำหัว
มาเลือก
ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยค่ะว่าลูกค้าจะใช้หัวอะไร เพราะว่าหัวของน้องนะคะ มีเยอะมาก
นี่เลยลูกค้าเลย
เราแถมกันไปถึงห้าหัวค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาใส่หัวทองเหลืองนะคะ
ใส่ยางรอง
เราจะใส่ยางสีเขียวที่เราให้ไปอย่างนี้นะคะ เพื่อรองนะคะ
ยางรอง
แล้วเราก็จะใส่หัวทองเหลืองค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วเธอ
เสร็จแล้ว เราเหน็บไว้ก่อน
ง่ายมาก
เสร็จแล้วเราเหน็บไว้ก่อน
แล้วเราก็จะเหน็บไปกับตัวเครื่องแบบนี้นะคะ ข้างหลังนะคะ เราจะมาใส่สายสะพายให้ลูกค้าดูนะคะ ลูกค้าชอบบอกว่าใส่ยังไงคะพี่ ใส่สะพายหนูใส่ไม่เป็นเลย
วิธีการใส่ใส่
ลูกค้านะคะ จะต้องหันหน้าทางนี้ออกนะคะ
ให้ลูกค้าใส่ข้างหลัง
ให้ลูกค้านะคะนำตัวใส่สะพายตัวเนี้ยค่ะใส่
สอดด้านใน
สอดสอดเพื่อให้มันอยู่ข้างหลังแบบนี้นะจ๊ะ นี่ค่ะ
ต่อมาเราก็จะมาใส่นี้
เราจะนำตัวสายนะคะ สอดเข้าไปเลยจ้ะ อาจจะทุรักทุเลนิดนึงนะคะลูกค้า
เราใส่อันนี้ก็แล้วกัน
นี่นะคะ อ่ะ เราใส่ด้านได้แหละ แล้วเราก็จะมาใส่
ด้านหลัง
นี่นะคะ ด้านใต้
อันนี้เรายกขึ้นมา
หรือว่าวิธีการของลูกค้ามันง่ายกว่าของแอดมินก็สามารถทำได้นะคะ
ยกอันนี้ขึ้นมา
อยู่ที่เราถนัดเลยค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนใช้งานนะคะลูกค้า
ลูกค้าเอาอันนี้ขึ้นมา แล้วก็สอดด้านใน
เราสอดจากด้านล่างขึ้นมานะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว ถามว่าทำไมแอดมินถึงใส่ด้านล่างแบบนี้นะคะ ก็คือว่าน้องนะคะจะได้แน่นนะคะ
มันล็อกอยู่กว่า
มันแอดมินคิดว่ามันอยู่ล็อกกว่าค่ะ แต่ถ้าลูกค้าชอบวิธีการใส่แบบเดิมนะคะ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้าเลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะตัดไปตอนที่ใส่สายสะพายเสร็จแล้วนะคะ จากที่เราใส่ด้านบนเสร็จแล้วนะคะ ด้านล่างนะคะ เราก็สามารถเกี่ยวแบบนี้ได้เลยจ้ะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการประกอบเครื่องพ่นยาแบบ สิบหก ลิตรของเรานะคะ ตัวน้องนะคะ มีขนาด สิบหก ลิตร และมีการโชว์มอเตอร์แบตนะจ๊ะ นี่ค่ะ ตัวสวิตช์เปิดของน้องนะคะ จะอยู่ด้านข้างเลยค่ะ ลูกค้าเห็นไหมจ๊ะ ตัวช่องนี้นะคะ จะเป็นช่องชาร์จแบตนะลูกค้า ถามว่าแบตหลักของน้องนะอยู่ไหน แบตของน้องนะคะ นี่ค่ะ แบตของน้องจะอยู่ด้านนี้นะคะ เราสามารถ เดี๋ยวเราเอาก้านออกสักครู่นะคะ เราสามารถเลื่อนขึ้นค่ะ นี่จ้ะ แบตของน้องนะคะ และมีสเกลวัดด้านข้างนะคะ แรงดันของน้องนะคะ สิบสามจุดหก บาร์กันเลยทีเดียวนะคะ ต้องขออภัยนะคะ หากผู้ติดขัด นี่นะจ๊ะ
ชาร์จแบตครั้งหนึ่ง ชาร์จแบตครั้งหนึ่งได้
ชาร์จแบตครั้งหนึ่งของน้องนะคะ สามารถอยู่ได้ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะคะ จะใช้พ่นยา อ่า พ่น พ่นน้ำต้นไม้ ดอกไม้อะไรเล็กๆ หรือลูกค้าจะนำไปประยุกต์ใช้ยังไง ได้ตามสบายใจเลยค่ะ